แข้งซ้ายเนี่ยอย่าหลงเหลี่ยมลง ยอดขุนพล หาญศอกกับเข่าซ้ายยก ยก ของหาญ หาญเข่าซ้าย ยอดขุนพลศอกเขาเดินศอกของหาญแล้วก็กรรมการนับเลย4 6 7ฝากผมไว้ 3,000 ถ้าสู้ก็แจ้งมาตั้งแต่ ยังไม่ได้สังกัดเพชรเกียรติเพชร ส่วนเจ้า ยอดขุนพลนี่ถอยหลังแล้วหกล้มครับ และประกบออกมาได้กล่องเลยครับ หานี่ฝีมือครับแต่ยอดขุนพลนี่ไม้หน้าสามครับ เอามวยวันนี้ขึ้นมา ขอบคุณท่านสุขุมดลโสพลครับพ่อเมืองกระนวนของเราที่ให้สถานที่ มาแล้วมา จะหนีไปไหนพี่หาญ น้องก็จบ รุ่นเดียว ครั้งสุดท้ายนี่ต่อยกับไทยสจ.เปียกอุทัยมาแล้วที่สุรินทร์วันที่10 เมษายน ทางฝ่ายน้ำเงินเนี่ย พี่หาญจะเก่งเหมือนกับพี่ไทยสจ.เปียก มาคู่เอกครับ เป็นคู่ไฮไลท์ค่าตัวที่แพงที่สุดรายการมวยสองวันนี้ แข้งซ้ายเนี่ยอย่าหลงเหลี่ยมหลงเลยหลงทะเล ต้นนี่ถ้าเอาศอกจามได้จามไป แต่ถ้าศอก ถางป่าไม่ลงนี่ ลูกลักไก่เตะก้านคอเนี่ยของหาญ แต่หาญจะทน หมัดของ ยอดขุนพลได้หรือไม่ ดูกัน กล้องจับได้เลยกล้องอ่ะ เท่กล้องจับได้ใกล้ FC ของพ่ออยู่อเมริกาชมอยู่ ท่านไหนเป็นโรคหัวใจเนี่ย ทำใจดีๆหายใจลึกๆหายใจไว้ ท่านที่เป็นโรคหัวใจ หายใจลึกๆโอ้โห แข้งซ้ายกับหมัดขวา ยอดขุนพลมีหมัดขวาแต่หาญมีแข้งซ้าย หาญ ยอดขุนพล หาญศอกกลับเข่าซ้าย โอ้โหอาวุธหลากหลาย โอ้ย โอ้ยมาแข้งซ้ายแข้งขวาของเจ้าคนแข้งซ้ายของหาญ มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย เอายังไง มา หาแข้งซ้าย ยอดขุนพลขยับเข้าหา โอ้โห คู่นี้นี่ มาเลย มาหาญแข้งซ้าย ถีบซ้าย ยอดขุนพลขยับเข้าหาหาญถีบขวา ได้ใจเลย คุณก๊อฟสารัตออกมาได้กล่องเลยแข้งซ้ายมายอดขุนพล หาญเข้าซ้าย ติดเชือก มาเลยหาญเข้าซ้าย ศอกซ้าย มาเจ็บไทยสจเพียบไทยมาแล้ว ผมไม่กลัว แต่หาญเนี่ยหมด ที่หาญเนี่ยหมดที่หาญ ได้เรื่อง มาเลยหาญเตะเลือกเป้า โอ้โห หมดยกหมดยกโอ้ขอโทษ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  ยกสาม ยอดขุนพล จากเมืองน้ำดำ ดูคู่นี้ก่อนนะครับ คู่เกมมาเร้าใจ ว่ายังไง วงในเป็นยอดขุนพลวงนอกเป็นของหาญ อย่าหลงเหลี่ยม อย่าหลงเว ลูกนี้นี่ ไม่ผิดกติกา เตะ หาญแข้งซ้ายยอดขุนพลขวา อย่ายุบนะ ยอดขุนพลเข่าซ้ายกล้องจ้องเท่ตามเลยเท่ ตามกล้องให้ลูกมา ใครยุบเมื่อไหร่ ได้เรื่องแข้งซ้ายของหาญ ยอดขุนพล ทนได้ไหมกับแข้งซ้ายของหาญ29 ปี โอ้โห ยอดขุนพล หาญเตะซ้าย ยอดขุนพลแข้งขวา หาญถีบซ้าย เข่าซ้ายที่ลำตัว ยอดขุนพล โอ้โห เกมมันบีบหัวใจตลาดหลักทรัพย์ โอ้โห เยี่ยงราคาร้องหมัดซ้ายของหาญ หาญเข่าซ้าย ยอดขุนพลศอกขอโดนศอกของหาญ ลงไปกรรมการนับเลย4 6 7 ขยับมา ถีบซ้ายที่หนึ่ง หาถีบขวา ศอกซ้ายของหาญ ยอดขุนพล หาญ ยอดขุนพล หมัดขวา ไม่มีทางเลือกแล้ว มา หาญเตะซ้ายเข่าซ้ายเดินศอก หาญได้นับ จะโดนนับคืนหรือเปล่า มันทะเลเลือดแล้วเข่าเจอเข่าหมัดเจอหมัด มา โอ้โห เกมมันบีบหัวใจ ยอดขุนพล ศอกขวา เดินเข้าหายกนี้ยกสามยังมีเวลาอีก2 ยก หาญ หมดยก โอ้โหพี่ดาบพี่ดาบไม่
เราดูอยู่ตามช่องเจ็ดสี วันนี้เรามาดูตัวจริงครับหาญ ยอดขุนพล ยอดขุนพลเนี่ย เปิด บัญชีใบสุดท้ายแล้ว หาญวางแข้งขวา ยอดขุนพลเนี่ยเดิน เดินแล้วจิ้มหมัด จิ้มหมัดจิ้มหมัด มีอะไรเกิดขึ้นไหมมีอะไรเกิดขึ้นไหม มีไหมมีไหม เอาแข้งขวาตัดขวา แข้งขวาตัดขวา ศอกขวาศอกขวาตัดซ้าย เข่าขวา ตัดขวาตัดซ้าย ตัดขวา เข่าขวา หา หา
คุณหมอครับคุณหมอครับคุณหมอดูแลเลยครับคุณหมอดูแลเลยครับโอ้โห รองเท้ารองเท้าลูกรองเท้าแตะรองเท้าแตะ รองเท้าแตะต้องถอดนะรองเท้าแตะต้องถอดครับโอ้ช่วยกันเป็นผู้ประมาณเลยครับ